สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่างบ๊อบนะครับ ในช่องนะครับบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าบุรีรัมย์นะครับ แต่พูดเขมรไม่ได้นะครับ มีหลาย ๆ ท่านถามมานะครับ ว่าพูดเขมรได้ไหมนะครับ ก็บางคนก็พิมพ์ถามเป็นภาษาเขมรนะครับ ก็สามารถอ่านได้นะครับ แต่ว่าพูดไม่ได้นะครับ ก็พอฟังรู้เรื่องนะครับ ภาษาเขมร คลิปนี้นะครับ พามาดูการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ NMC นะครับ ขนาด ร้อย แอมป์นะครับ ร้อย แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ชุดนี้ประกอบไปพร้อมกับอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ผมประกอบขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ แบตเตอรี่ NMC นะครับ ผมจะใส่เฉพาะ BMS นะครับ หรือบางท่านใส่ Active เข้าไปก็ดีนะครับ แต่สำหรับผมก็มันก็เปลืองงบไปอีกนะครับ ก็เกือบพันนะครับ Active Balance แค่ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับ ถ้า ห้าจุดห้า แอมป์หรือ ห้า แอมป์นะครับ ก็แพงไปอีกนะครับทำไมเราถึงใส่ BMS นะครับทำไมไม่ใส่ Active นะครับ บางคนใส่ Active นะครับ ไม่ใส่ BMS นะครับ นี่อันตรายนะครับ Active มีหน้าที่เกลี่ยนะครับ ให้โวลต์เท่ากันนะครับ แต่ไม่มีหน้าที่ป้องกันแบตเตอรี่เกินนะครับ แต่ BMS นะไม่มีหน้าที่เกลี่ยนะครับ เกลี่ยก็เกลี่ยนิดเดียวนะครับ แต่มีหน้าที่ป้องกันแบตเตอรี่เกินทุกก้อนเลยนะครับ BMS จะมองทุกก้อนห้ามเกินนะครับ ปัญหาของแบตบวมแบตอะไรนะครับ ก็เกิดมาจากเราไม่ติด BMS นะครับทำให้ใช้จนแบตเตอรี่หมดนะครับ หรือชาร์จจนแบตเตอรี่เกินนะครับ ถ้าเป็นแบตตระกูล NMC นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ทุกชนิดเลยนะครับ ก็ชาร์จไม่เกิน สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ใช้ต่ำก็ไม่เกินประมาณ สองจุดเก้า โวลต์หรือ สาม โวลต์นะครับ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ เราจะรู้ว่ากี่โวลต์ก็ไปคูณลูกเอาเลยนะครับ ผมได้ประกอบบางส่วนแล้วนะครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นสายที่สาย balance สายเช็คแต่ละแต่ละเส้นนะครับ ก็ต่อไปก็จะติดเช็คอุณหภูมินะครับ ไว้สำหรับเช็คอุณหภูมิภายในแบตเตอรี่นะครับ ติดอุณหภูมินะครับ ผมก็เช็คสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ BMS นะครับ ก็จะใช้วิธีวางไว้ข้างบนนะครับ แต่จะมีฟองน้ำแบบนี้นะครับ ซับไว้ข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อขั้วลบของ BMS ก็คือสายสีน้ำเงินนะครับ B ลบนะครับ สายที่ไปใช้งานนะครับ ก็คือ C ลบนะครับ C ลบกับ P ลบนะครับ ก็คือทั้งชาร์จทั้งใช้นะครับ แต่อันนี้เขียนไว้ C ลบนะครับ สายดำนะครับ สังเกตสายดำจะเอาไปใช้งานนะครับ สายฟ้าสายน้ำเงินนะครับ ก็คือ ต่อตรงกับขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วลบนะครับ ก็จะเข้าหางปลานะครับ จุดนี้ก็เข้าหางปลาแล้วก็พ่วงสายออกมานะส่วน เส้นสีแดงนะครับ ก็ต่อที่ขั้วของแบตเตอรี่เลยนะครับ แดงต่อตรงครับ ส่วนดำนะครับ ต่อผ่าน บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส ก็ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าหางปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายของ มิเตอร์นะครับ ก็ใช้มิเตอร์วัด โวลต์แล้วก็ เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ตั้งค่าเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาเก็บสาย พวกนี้นะครับ ก็จะใช้สายรัด รัดเลยนะครับ cable tie ประกอบ บี เอ็ม เอส นะครับ ไม่ควรต่อสายไว้นะครับ ถ้าเกิดเรามีอะไรผิดพลาดนะครับ มันจะเรียบร้อยเลยนะครับ พังเลยนะครับ ก็คือควรเดินสายเดินอะไรให้เรียบร้อยให้หมดค่อยต่อ แล้วเขาก็จะมีสายแบบนี้นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ ก็คือป้อนไฟประมาณสามโวลต์นะครับ หรือสี่โวลต์นะครับ ก็คือเราเอาไฟจากก้อนก้อนเดียวนะครับ เป็นสวิตช์นะครับ เปิดแล้วก็พอเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสายเช็คอุณหภูมิขึ้นมาก่อนนะครับ เครื่องก็จะยังไม่ติดนะครับ อันนี้ก็คือสายไฟที่เราต่อ สำหรับมิเตอร์นะครับ ถ้าเกิด BMS จ่ายไฟนะครับ มิเตอร์ถึงจะติดนะครับ ถ้า BMS ไม่จ่ายไฟมิเตอร์ก็จะจะไม่ติดนะครับ ก็คือเราป้อนไฟเข้าไปนะครับ จากกระพริบนะครับ BMS ก็ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ไฟยังไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตามคู่มือนะครับ คู่มือการติดตั้ง BMS ชนิดนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีบอกให้หมดเลยนะครับ มีบอกให้หมดเลยนะครับ ต่อเซลล์นะครับ สิบสอง อันนี้ผมต่อ สิบสี่ เซลล์ต่อตามนี้เลยนะครับ ก็ BMS ของร้านนี้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือแกทำคู่มือมาให้หมดเลยนะครับ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีแอปให้โหลดนะครับ ตัวนี้เป็นแอปให้โหลด แล้วก็มี ลิงก์นะครับ สำหรับติดตั้งนะครับสำหรับตั้งค่าทุกๆอย่างนะครับ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีรหัสผ่านนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราดูรหัสผ่าน นี่ก็คือถ้าเราเข้าแอปไปแล้วนะครับ เรามาดูรหัสผ่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าแอป BMS Android นะครับ ใส่รหัสผ่าน ทั้งหมดตั้งค่าได้นะครับ ตอนนี้ BMS เราก็ทำงานแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด โวลต์นะครับ โวลต์รวมๆอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด โวลต์นะครับ ใส่ BMS ตัวเดียวนะครับ Active ไม่ได้ใส่นะครับ ก็ ก็เสร็จเบื้องต้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะ ใส่สายใส่อะไรแล้วก็ จะรีวิวให้ดูนะครับ พร้อมกับอินเวอร์เตอร์ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ